วันนี้หนูจะมาวาดสัตว์กัน
วันนี้มาดูน้องโยเกิร์ตวาดรูป
สัตว์
ตัวอะไรอ่ะ ดูนี่ก็จะออกมาเป็นตัวอะไร ให้น้องวาดก่อนนะครับ
เติมเติมเติมหัวข้างใน เป็น
ตัวอะไรลูก
แต่ขอวาดหัวใจอยู่ในชุดเขาก่อน เป็นแมวค่ะ
หันหันมาคุณพ่อดูก่อน นี่นะคะ เป็นแมว น้องเขาวาดแมว โอเค เดี๋ยวดูตัวต่อไป ตั้งใจมากเลย ดูซิมันจะออกมาเป็นตัวอะไร นี่วาดตัวอะไรคะ
ช้างค่ะ
ช้างค่ะ ทุกคนมองเป็นตัวอะไร อันนี้ตัวช้าง
เสร็จแล้วค่ะ ฉันได้วาดคนนี้
<laughs> เอาวาดอีกตัวหนึ่งตัวเล็กจังเลย จะวาดตัวอะไรอีก วาดดีๆ
อันนี้หนูวาดวันก่อนนั่นเอง
จ้า
เดี๋ยวหนูก็จะมาวาดหน้ากันเถอะค่ะ
วาดไหนวาดตัวน้อง
ใช่ค่ะ
วาดน้องโยเกิร์ตทีนี้ ดูนะจะเหมือนกันไหม จะเหมือนน้องไหม
หนูชอบมัดผมแกะ
อืมน้องตั้งใจมากครับ อ่ะจะออกมาสวย
หนูจะแต่งชุดหนูเป็นชุดนักเรียนนะ
น้องเป็นนักเรียนเหรอ
ใช่ เพราะว่าหนูปหนึ่งก็จะปสองแล้วไง
ใส่กระโปรงด้วย โอ้
วาดแขน วาดแข วาดเท้า วาดเท้า วาดรองเท้า
แขนเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้ว
ไหนมาดูก่อนดูใกล้ๆสิหันให้คุณพ่อดู โอ้นี่ สวยมากเลยเดี๋ยวน้องระบายสีนะทีเนี้ยนะ เดี๋ยวคุณพ่อไปหาสีให้ก่อน
หนูขอวาดชุดอะไรเพิ่มเพิ่มก่อนนะ หนูขอวาดชุดพละนะ ต่อไปก็หนูจะวาดกางเกง
อืม นี่คืออะไร
ชุดพละ
อ๋อโอเค
แล้วต่อไป
อันนี้เป็นใส่น้องใส่ชุดนักเรียน
ใช่
อันนี้จะเป็นชุดพละ
ใช่
อ่าอ่า
วาดอะไรเพิ่มเติมเยอะๆหน่อย วาดบ้าน หนูจะวาดให้เพิ่มเติมเยอะๆนะ พระอาทิตย์
โอเคอ้าวเริ่มระบายสีทีนี้
พอแล้วนะคะ
จะระบายตัวอะไรก่อนดี
ต่อไปเราก็จะระบายสีเนื้อตรงชุดนักเรียนนะเพราะว่าชุดนักเรียนสีขาว
ระบาย
วิทยาศาสตร์ตก <laughs> อันนี้หนูเขียนชื่อคำว่าโยเกิร์ตไม่พอหนูก็เลยเขียนต่อเต่าออกนอก นะคะ สีดำไม่รู้ว่าไหนสีดำนะคะ บอกหนูหน่อย ว่าอันนี้หนูจัดถูกแล้วสีดำ อันไหนน้ำเงินนะคะหนูขอเอาสีนี้แทนนะ แผ่นน้ำเงินไม่รู้อันไหนน้ำเงิน อันนี้น้ำเงินจริงด้วย ต่อไปรองเท้าสีดำ แม่หรอคะหนูจะเอาแมวสีอะไร อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาสีเหลืองละกัน
อันนี้เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
แมวค่ะ
แมว
ใช่ ต่อไป อ้อขอให้ตาแมวสีดำก่อน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ต่อไป ช้าง ช้างนะคะช้างไปบุกไปบัวหรือเปล่าขอเขียนชื่อช้างก่อนนะคะ บอไอใบ ทุกคนว่าใบบกหรือใบบัวนะคะ
น้องจะเอาใบอะไรดี
ให้ทุกคนเขาทายก่อนค่ะ
อ๋อ ให้คนทาย
อ่านว่าใบบัวนั่นเองค่ะ
ใบโบกหรือเปล่า
อุ้ยจริงด้วยค่ะใบโบกลืมชื่อไป
<laughs> น้องเขียน
ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะเกิน
<laughs> จ้า
ดูไต่ซับ <laughs> ลืมไปเลย
<laughs>
<laughs> ต่อไปเอาสีอันนี้แล้วนะคะ เอาเป็นช้าง เอาเป็นช้างนะคะ สีอะไรก็ไม่รู้
อืม พูดอย่างนั้นนะ เสียงจะได้ ดังเนาะ
แต่ใช่ไงคะมีคนคุยหนูก็เลยพูดดัง
<laughs> วาดรูปช้าง โอ้
ระบายทับไปเลย ใบโบกนะหรือว่าใบบัวเนี่ย
ใบโบก
ไม่ได้
น้องเขียนใบโบก
อ่ามัน
อืม
พละเอาลืมใบสีน้ำเงินหรอ
พละ โรงเรียนน้องสีอะไรอ่ะ
ม่วง ม่วงม่วงม่วง
อ่าพละ
ม่วงอยู่ไหน
สีม่วง
ม่วงเปล่าดูดูก่อนนะคะอันไหนม่วงอันนี้ม่วงนะคะ ม่วงของแท้นะคะ กางเกงสีดำนะที่จริงมันเป็นกางเกงสีม่วงแต่หนูเปลี่ยนใจเห็นเพื่อนๆใส่กางเกงสีดำหนูก็เลยเอาสีดำ
ชุดพละ สีม่วง
ใช่ รองเท้าพละวาดยังไงใครวาดเป็นบ้างขอเป็นรองเท้าเอ้า วาดผิดรองเท้าวาดยังไงเนี่ยลืมไปแล้วขอยางลบก่อนนะคะ นี่ค่ะมาแล้วส่งปิ่นมาแล้ว นี่ค่ะยางลบ
น้องจะวาดอะไร
นางจะวาดรองเท้าพละแต่หนูวาดไม่เป็น พอและไม่ต้องวาดหรอกค่ะ อืม
ระบายสีบ้านก่อนทีนะ
สีบ้านก่อนนะ อืมหลังคาบ้านสีอะไรเนี่ย งงอยู่ สีส้มแทนละกัน นี่สีส้มอะไรเนี่ย เอาส้มเข้มเอาส้มเข้มนะ ต่อไปเราก็จะวาดอาหารอาทิตย์ สีเหลืองอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่ตกนะไม่ตกดินเทียสีแดงหรือสีส้มพระอาทิตย์ตกดินแล้วหนูจะเอาหลังคาผ้าสีอันนี้ แล้วก็บ้านสีส้มมันจะไม่ได้ส่องตาแต่เราจะว่าเราจะส่องเรา
<laughs> สีมันจะได้สดใสใช่ไหม
ใช่ สีเข้มเข้มอะไรนะ ไม่ต้อง นี่ค่ะ แล้วต่อไปหนูก็เอาเป็นสีเขียวมิ้น ต่อไปหนูจะเอาพระอาทิตย์แบบไม่ตกดินสีเหลือง เสร็จแล้วหนูจะให้ดูชัดๆนะคะ เพราะว่ากลัวทุกคนไม่เห็น เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหนูขอ พับสมุดก่อน อันนี้ผิดด้านนะอันนี้
อืมมีตัวอะไรแล้วบ้าง
ไม่เห็นค่ะหนูเห็นแต่ข้างหลังที่หนูวาดวันนั้น
อ่ะ
อันนี้บ้านนะคะ อันนี้ เออ ใบอะไรนะ
ใบโบกลูก
ใบโบก ชุดพละ และอันนี้แมว เมียวเมียวเมียว ต่อไปหนูนั่นเองเขาหนูชื่อว่าโยเกิร์ต
อ่าไหนมาดูใกล้ๆเดี๋ยววางดูเดี๋ยวพ่อให้ดูใกล้ๆนี่ อ๋ออันนี้เป็น น้องโยเกิร์ตอันนี้เป็นแมว
หนูขอไปเหล่าสีก่อนได้ไหมคะ
อย่าเพิ่งค่ะอันนี้ใบโบก อันนี้บ้านอันนี้ชุดพละ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องพ่อน้องโยเกิร์ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย